ประวัติพระพุทธสาวกตอนสามเณรปราบโจร สมัยหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันได้มีพระชาวเมืองสาวัตถีซึ่งบวชเมื่อแก่สามสิบรูปเข้าไปเฝ้าหลังจากที่บวชครบห้าพรรษาแล้ว เพื่อทูลลาพระพุทธเจ้าออกไปแสวงหาที่บำเพ็ญสมณธรรมนอกวัดเชตวัน ก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงอนุญาตพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูเหตุการณ์ในอนาคตของพระภิกษุเหล่านั้นก็ทรงพบว่าจะมีคนกินเดนคนหนึ่งมาทำให้พระเหล่านี้เดือดร้อน แต่ความเดือดร้อนได้อาศัยสังกิจจสามเณรก็จะระงับได้ จึงรับสั่งให้พระเหล่านั้นไปหาพระสารีบุตรก่อน สังกิจจสามเณรเป็นสามเณรของพระสารีบุตรและมีชีวประวัติที่ควรทราบไว้ดังนี้ โยมมารดาของท่านเป็นลูกสาวของเศรษฐีตระกูลหนึ่งในกรุงสาวัตถี ได้ถึงแก่กรรมลงขณะที่สามเณรยังอยู่ในท้องเมื่อแม่ตายพวกญาติตลอดถึงสัปเหร่อก็คิดว่าเด็กที่อยู่ในท้องต้องตายไปด้วย ดังนั้นเมื่อถึงคราวเผาจึงเผาหมดเลยทั้งแม่ทั้งลูก แต่เป็นที่น่าแปลกประหลาดว่าเนื้อส่วนอื่นในร่างกายไม่หมดเหลือแต่เนื้อส่วนท้องเท่านั้นที่ไม่ไหม้ไฟพวกสัปเหร่อเห็นว่าเหลืออยู่เพียงนิดหน่อยจึงได้ใช้เหล็กขอแทงแล้วเอาไฟสุมไว้บนเชิงตะกอนนั่นเอง โดยหารู้ไม่ว่าภายใต้เนื้อท้องที่ไฟไหม้นั้น มีเด็กชายคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่รุ่งเช้าพวกญาติพร้อมด้วยสัปเหร่อรีบมากันแต่เช้าเพื่อจะมาดูว่าศพนั้นไหม้หมดแล้วหรือยัง เมื่อมาถึงก็พบว่าเนื้อไหม้หมดแล้วแต่ว่าตรงที่เนื้อไหม้นั้นกลับมีร่างของเด็กชายคนหนึ่งนอนอยู่หน้าตาน่ารักจึงคิดได้ว่าเป็นลูกในท้องของนางนั่นเองคิดได้ดังนี้แล้วก็อุ้มเอาเด็กนั้นกลับมาบ้านเลี้ยงดูเป็นอย่างดี และต่อมาได้ตั้งชื่อให้ว่าเด็กชายสังกิจจะ คัมภีร์บันทึกไว้ว่าผู้เป็นปัจฉิมภวิกสัตว์คือสัตว์ที่เกิดมาในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเนื่องจากจะได้บรรลุพระอรหันต์นั้น เมื่อยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วจะตายเสียก่อนนั้นเป็นไม่มี ต่อให้เอาเขาพระสุเมรุมาทับร่างก็ไม่มีทางที่จะทำให้ผู้ที่จะเป็นพระอรหันต์นั้นตายได้ เด็กชายสังกิจจะก็เช่นกันเป็นด้วยบุญที่จะได้เป็นพระอรหันต์คุ้มครองจึงทำให้มีชีวิตรอดมาได้ ต่อมาเมื่อมีอายุครบเจ็ดขวบพวกญาติก็ได้นำไปบวชในสำนักพระสารีบุตรเธอได้รับตัจจะปัญจกรรมฐานแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยมีคุณวิเศษเกิดขึ้นคือปฏิสัมภิทาสี่ในเวลาที่ปลงผมเสร็จนั่นเอง ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วสามเณรก็ยังอยู่ในสำนักพระอุปัชฌาย์ ดังนั้นเมื่อพระสามสิบรูปไปลาพระเถระพิจารณาเห็นว่าคงจะมีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นแน่ ถ้าไม่อย่างนั้นพระพุทธองค์ก็คงไม่บอกให้พระเหล่านี้มาลา เมื่อใคร่ครวญไปก็ทราบเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงทราบจึงบอกสามเณรสังกิจจะให้เตรียมตัวไปอยู่กับพระทั้งสามสิบรูปนั้น ครั้งแรกพระเหล่านั้นจะไม่ยอมรับเพราะเกรงว่าสามเณรจะไปเป็นภาระแก่ตนแต่พระเถระก็ชี้แจงให้ฟังว่าไม่ต้องกังวลใจอะไรไปหรอก สามเณรจะไปเป็นผู้ช่วยเหลือพวกท่านต่างหากที่จะต้องเป็นภาระแก่สามเณร พระสามสิบรูปได้พาสามเณรไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลจากวัดเชตวันไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ท่านได้รับการบำรุงเลี้ยงดูจากชาวบ้านเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งได้มีคนเข็นใจคนหนึ่งผ่านเข้ามายังที่อยู่ของพระเหล่านั้นแล้วขออาหารกิน ท่านก็ได้ให้ชายเข็นใจนั้นครั้นกินอิ่มแล้วก็เรียนถามว่าอาหารได้มากมายอย่างนี้ทุกวันหรือว่าเป็นบางครั้งบางคราว เมื่อทราบว่าได้อย่างนี้เป็นประจำก็คิดว่าเราทำงานแทบล้มประดาตายวันทั้งวันจะไม่ได้กินของดีๆอย่างนี้ จึงตัดสินใจขออาศัยอยู่กับพระเหล่านั้นโดยคอยทำหน้าที่รับใช้ในด้านต่างๆล่วงไปได้ระยะหนึ่งชายเข็นใจคนนั้นเกิดคิดถึงลูกสาวขึ้นมาจึงหนีออกจากวัดนั้นเดินทางไปหาลูกสาวยังต่างเมือง ในระหว่างทางที่ชายเข็นใจไปนั้นกล่าวกันว่าเป็นเส้นทางที่มีโจรป่าชุกชุม และเวลาเดียวกันนั้นที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่งโจรห้าร้อยคนกำลังทำพิธีบวงสรวงเทวดาอยู่โดยบนบานต่อเทวดาไว้ว่า ผู้ใดเดินผ่านดงนี้เข้ามาพวกเราจะฆ่าผู้นั้นเสียแล้วเอาเลือดและเนื้อทำเครื่องสังเวยถวายท่าน วันที่เจ็ดของการทำพิธีบวงสรวงหัวหน้าโจรก็ขึ้นต้นไม้ มองดูตามทางว่าจะมีใครเดินมาบ้างทันใดนั้นเองก็เลยเห็นชายเข็นใจคนนั้นกำลังเดินมาจึงให้สัญญาณแก่พวกลูกน้องเพื่อไปจับตัวชายเข็นใจคนนั้นมา ชายคนเข็นใจเมื่อรู้ตนเองกำลังจะถูกโจรจับไปเข้าพิธีบวงสรวงเทวดาด้วยความรักตัวกลัวตายจึงร้องขอชีวิตไว้ด้วยประการต่างๆเมื่อเห็นว่าไม่มีทางรอดแน่จึงได้ร้องบอกไปว่า ข้าพเจ้าเป็นคนกินเดนเลือดเนื้อที่มีขึ้นมาได้ก็เพราะกินอาหารที่เป็นเดน ฉะนั้นเทวดาคงไม่โปรดปรานหรอกหากเจ้าเนื้อข้าพเจ้าไปทำเครื่องสังเวย แต่ในที่ไกลจากนี้ไปมีพระสามสิบรูปอาศัยอยู่ท่านเป็นคนวรรณะสูง ไปจับท่านมาฆ่าทำเครื่องสังเวยจะดีกว่าเทวดาก็จะโปรดปรานท่านด้วย พวกโจรได้ฟังดังนั้นก็เห็นดีด้วยจึงพากันเดินทางไปจับพระเหล่านั้นสังกิจจสามเณรได้บอกพวกโจรให้จับท่าน ครั้นเห็นพวกพระไม่ยินยอมท่านจึงบอกพระเหล่านั้นให้หวนระลึกถึงเหตุการณ์วันเวลาพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าส่งไปหาอุปัชฌาย์ของท่าน ซึ่งในที่สุดพระอุปัชฌาย์ก็ได้ส่งท่านมากับพระเหล่านั้น จุดมุ่งหมายก็เพื่อต้องการให้ท่านได้มาช่วยเหลือพระเหล่านั้นในเรื่องนี้ พระเหล่านั้นยังเป็นปุถุชนไม่เข้าใจในสภาวะของสามเณรมากนักเมื่อไม่ทราบจะทัดทานอย่างไรได้จึงจำยอมให้พวกโจรจับตัวสามเณรไป ในคัมภีร์บันทึกไว้ว่าโจรจับสามเณรไปแล้วก็จับไปขังไว้ในที่แห่งหนึ่ง แล้วจึงช่วยกันก่อไฟถากหลาวฝ่ายสามเณรก็นั่งเข้าฌานอยู่ในที่คุมขังนั่นเอง ครั้นพิธีต่างๆเสร็จสิ้นแล้วหัวหน้าโจรก็ควงดาบปรีเข้าไปหาสามเณรทันทีหมายจะฟันคอให้ขาด แต่ปรากฏว่าเมื่อโจรเงื้อดาบและฟันฉับลงไปดาบกลับบิดเบี้ยว หัวหน้าโจรจึงดัดดาบให้ตรงแล้วก็ฟันฉับลงไปใหม่ คราวนี้กลับปรากฏว่าใบมีดดาบม้วนงอเหมือนใบตาลมาจนถึงโคนด้าม หัวหน้าโจรเห็นปาฏิหาริย์อย่างนั้นก็รู้สึกแปลกใจและตกใจไปพร้อมกันจึงขว้างดาบทิ้งและผวาเข้ามาซบอยู่แทบเท้าของสามเณรพร้อมทั้งรำพันว่า ท่านขอรับพวกกระผมเข้าป่ามาเป็นโจรก็เพื่อต้องการทรัพย์ความร้ายกาจของพวกกระผมนี้เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว คนพันคนเห็นพวกผมเข้าก็ยังขวัญหนีดีฟอแต่นี่ท่านเพียงคนเดียวเห็นพวกผมแล้วกลับไม่สะทกสะท้าน สีหน้ากลับผ่องใสไม่ต่างอะไรไปจากทองแท่งในเบ้าหลอมและดอกกัญญิกาที่บานสะพรั่ง หัวหน้าโจรพูดจบสามเณรก็ออกจากฌานแล้วแสดงธรรมให้ฟัง ผลจากอิทธิปาฏิหาริย์และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของสามเณรครั้งนี้ทำให้โจรเหล่านั้นกลับใจและขอบวชในพระพุทธศาสนา